เอาครับ
หอระฆังน่ะยังโบสถ์
อืม
ครับ
ครับพี่พาวันนี้มื้อนี้มาวัดบ้านบ่อแดงน่ะเป็นจังไดครับมื้อนี้
กามาวัดบ้านบ่อแดงนี่อยากมาเมืองสถานที่หนึ่ง
ครับ
เพราะว่าเบาไว้แล้วเนาะเมื่อคืนเนี่ยเมื่อคืนก่อนเนี่ยคือสิเห็นกันแล้วล่ะ
ครับ
สิมาสั่งต่อ
ฮะ สิมาสั่งหอระฆังต่อ
แม่นจ้า
โอ้
มาสั่งหอระฆังตั้งใจก็ได้รับบริจาคเป็นทุนของเจ้าของเอง
เป็นทุนของเจ้าของเลย
ว่าอยากให้มีปัญหาแบบนั้นแบบนี้
คือว่าที่
ความบริสุทธิ์ใจ
ที่สิมาเฮ็ดหอระฆังบ้านบ่อแดงนี่ก็คือว่าเป็นทุนส่วนตัว
แม่นจ้า
อืม
แต่บ่ได้เฮ็ดผู้เดียวเด้อ
อืม
ทุนคนละเครื่องกับผัว
อ๋อกับผัว
สามีค่ะสามี
ครับ
อืม
เฮ็ดกับผัว
จ้า
คนละคนละเครื่อง
ส่วนตัวเดี๋ยวเมื่อกี้เนี่ยมา
ฮะ
เงินส่วนแต่ว่าเป็นเงินส่วนตัวบ่ได้รับบริจาคบ่เปิดรับบริจาคเด็ดขาดบ่ให้ชาวบ้านเพิ่นเดือดร้อน แต่ว่าให้เพิ่นนั่นพร้อมใจกันสามัคคีกันเฮ็ด
ครับผม
คือเอาได้ผลประโยชน์ก็คือชาวบ้าน
ครับ
บ่หลาย
สิเริ่มก่อสร้างเมื่อใดครับ
ก็เดี๋ยวค่อยไปคุยกัน
ที่บ้านเนาะ
ออ
อืม รอบนี้ที่จัดให้ก็คือยังบ้านจำปาดงเลยบ่
ก็คือ
หมอลำคณะใหญ่หอระฆังอันนึง
ยังยังบอกว่ายังบอกว่าได้อุปกรณ์
อุปกรณ์
ใช่บ่เนาะ
โอ้อันมี big surprise
ใช่นี่แหละเนาะ
อ้าว
นี่คือพานอาจารย์วิมานท่อนอย่างเดียวแม่แดงน่ะคือเป็นตัวแทนมา
บ้านนี้อาจารย์วิมาน
ครับ
เฮ็ดอย่างนั้นเราจะไปว่าเล่า
เนื้อเกี่ยวกับแม่แดง
ครับ
ถ้าบ่ได้เล่าก็บ่ได้อันไอ้หอระฆังวัดดอนสวรรค์เราได้แค่นี้
ครับผมเข้าใจอยู่ครับแม่แดงรับความอ่า กดดันหลายๆอย่าง
แม่แดงก็คือเป็นสะพานบุญให้เพิ่นก็ออกความเบา
แต่ เช็คประวัติเช็คอันนี้ซะก่อนก่อนสิเว้าออกมาถ้าบ่เลิกเว้าก็โดนแค่นั้นจบบ่เว้าหลาย
เพิ่นคือเก่า
พร้อมดำเนินการ
แน่นอน
ทางกฎหมาย
เส้นถึงที่อยู่
คันบ่เศร้าเว้า
ลงมาแต่ว่าเซ็นไปมอบนั้นเรียบร้อย
เฮ็ดหยังก็คันมีออดจะป้าอันคุณภาวินีเพิ่นกับแม่แดงก็ไม่เว้า
ครับผม
อันนั้นรับคำเพิ่นบอกว่าแม่แดงเอ้ยจังซั่นจังซี่แต่แม่แดงก็บอกแนะนำได้
ตามทาง
เว้าในบ้านฟังที่ทั่วมันลงก็แม่แดงก็ไม่ได้
แม่หนูอยากเห็นว่ามันงามบ่งามเสียน่ะเฮาก็สิได้มีชมกันได้เนาะถ้ามันก็ได้เพิ่นสร้างไปแล้วเฮามาแก้มันบ่ทันเด้มันแก้บ่ได้เด้
ครับผม เอาที่นี่บาดนี้ผมสิถามอาจารย์วิมานพร มื้อนี้มากับผู้ใหญ่บ้านบ่ผู้ใหญ่บ้านมาบ่มื้อนี้
อันนี้อันนี้อันนี้ผู้ใหญ่เก่าผู้ใหญ่เก่า
เอานี่ผู้ใหญ่เก่าโอ้ฮะ
ผู้ใหญ่ใหม่วัยรุ่น
โอ้อ่ะ ครับผมไอ้ผู้ใหญ่มาผู้ใหญ่ชาวบ้าน พา อ่าอ่าพี่ภาวินีเนาะมาเบิ่งสถานที่ เป็นจังไดครับพ่อใหญ่บ้านถามนะถามพ่อใหญ่บ้านเนี่ยเป็นจังได
ยับขึ้นมานะคะ
ความพอใจเนาะ
เออเป็นจังไดดีใจบ่มีผู้ใจบุญมาเฮ็ดมาสร้างให้นี่
ครับดีใจครับ เพราะว่าอันหอระฆังตัวเก่ามันกับพังพอดี
โอ้
กับพังพอดีกันกำลังว่ากำลังสิคุยกับไทบ้านว่าเขาสิเฮ็ดแบบใดสิเฮ็ดบุญแบบใดจังสิได้หอระฆัง
ครับผม
บวกกับเพิ่นยื่นมือเข้ามาซอยครับคุณท่านที่บ้านเพิ่นพามาครับดีใจครับไทบ้านก็ดีใจมีการประชุมกัน ยกมือมีมติเรียบร้อยครับ
มีมติแล้วบ่
ครับมีมติเรียบร้อยแล้ว
โอ้อยากจะถามเด้
หลักฐานครับ
บ่ได้มีว่าบ่เอามีแต่ว่าเอาอย่างเดียว
นั
กเพื่อนให้หรือ
เอาเข้าที่ประชุมเรียบร้อยครับไม่มีปัญหาครับ
อันนี้มาเอง
โอ้
แล้วก็แล้วก็เรื่องความขัดแย้งกับเรื่องความขัดแย้งเป็นสองฝักสองฝ่ายกับบ่มี
บ่มีเนาะ
เป็นหนึ่งเดียว
น้ำหนึ่งใจเดียวกันหมด
คืออยู่ในหอระฆัง
น้อย
อ๋อ
ผมได้เป็นผู้ใหญ่บ้านก่อนผมยังมาเลย
ยังมาเออ
ผมกับบ่ได้หนีจากบ้านแล้วกับบ่ได้หนีแล้วกับบ่ปะพร้อมนะครับ
ครับผม
แล้วก็
ซอยเหลือกันนั่นล่ะ
แล้วก็แล้วก็อาจารย์นี่ อาจารย์นี่เป็นคนเป็นเป็นคนจากทางอื่น
ผมก็บ่ได้หนีไปไส
มาอยู่บ้านบ่อแดงนี่
มีคำปรึกษา
ครับผม
กันตลอด
มาอยู่มาอยู่นี่เกือบสี่สิบปีแล้ว
ครับ
สิ่งที่เห็นสิ่งที่ได้จากข้างบ้านบ่อแดงนี่คือ
ปวกกัด
ขนบธรรมเนียมประเพณี
ครับ
ความเก่าแก่ของบ้านบ่อแดงนี่เขาเจ้ายังมีกว่าศิลปวัฒนธรรมของบ้านบ่อแดงนี่มีกว่าทุกหมู่บ้านในเขตนี้เขาเจ้ายังยังรักษาขนบธรรมเนียมบ้านบ่อแดงยังมีบุญเดือนสามอยู่ได้เดี๋ยวนี้
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ยังมีอยู่บ้านอื่นลืมแต่บ้านบ่อแดงยังมีขนบธรรมเนียมมาต่อ
สะพานโบราณยังอยู่อยู่บ่ครับ
สะพานโบราณยังมีสะพานโบราณยังเก็บไว้
บ้านใหม่ยังครับ
และและเส้นนั้นว่าเจ้พระวินีก็ไม่แดงมาเห็นมันบ่แดงคันนี้มาอยู่ฮอดสิบสี่ สิบห้าหมื่นหรือมันที่เจ็ดสิมีความประทับใจกว่าทุกหมู่บ้านเลย
ครับผม
เพราะว่าจะเป็นชาวบ้านก็แล้วแต่
ฮะ
เออเขาเจ้าสิมีความเป็นโบราณโบราณ
อืม
อาจารย์เราละว่า
ครับ
เขาเจ้ายังอยากเห็นวัฒนธรรมโบราณ
ยังยังยังวัฒนธรรมโบราณอยู่
หนูเกิดมาจนห้าสิบเก้าปีแล้วยังไม่เคยเห็น
เออ
มีแต่เปลี่ยนแปลงไปหมดน่ะ
ขณะผู้ใหญ่บ้านเป็นคนรุ่นใหม่จังซี่นี่แม่นเขามาแล้วก็บ่ได้ใช่ว่าสิเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมเก่าๆเด้
ครับ
เออบ่ได้ว่าสิเอาวัฒนธรรมใหม่ๆเข้ามา
ครับ
ยังเอาวัฒนธรรมเก่าๆมาใส่สืบสานผู้เฒ่าผู้แก่อยู่
เก่าๆนี่ดี
จันลงไว้จันลงไว้
โอ้
จันลงไว้
สืบสานประเพณีทุกอย่าง
ผู้เฒ่าผู้แก่เพศจังได๋เฮ็ดจังซั่น
เฮ็ดจังซั่น
ตามขนบธรรมเนียมประเพณี
พ่อแต่แม่เนาะ
ครับ
ยังฟังผู้เฒ่าอยู่
อืม
คนรุ่นใหม่ก็มีสิทธิ์เว้าขึ้นมาอยู่แต่ว่าเอาผู้เฒ่ามาคุยกันยังฟังผู้เฒ่าหลายอยู่
คือคือว่าง่ายๆว่าคันผู้เฒ่าบ่หยังนี่
ไม่ไม่น้ำแน่ว่าแม่นว่าตาดังเดิมตลอด
แน่นอนแน่นอนคือเป็นอย่างนั้น
ครับ
ใหม่ก็มากก็ได้อยู่
บ่ไม่ไม่ก็มาอยู่แต่ว่าแต่ว่าสิ่งแปลกใหม่คือ คือสิ่งที่แปลกใหม่นี่คือความคิดแปลกใหม่อยู่แต่ว่าการกระทำของวัฒนธรรมนี่
เออแม่
คนหนุ่มเด็กน้อยทุกคนเขาก็สิสืบสาน
เขาเอาความใหม่มาหลอมเข้ากันแล้วความเก่า
แม่นแม่นแม่น
อ๋อ
ผู้เฒ่ากับฟังความผู้หนุ่มผู้หนุ่มกับฟังความผู้เฒ่าคือกันที่มันหลานกัน
ก่อนสิเฮ็ดหยังต้อง
เอาตรงกลางว่าง่าย
พี่แต่น้องบ้านนี้พี่แต่น้องกับน้องหลานครับ
เอาก็แสดงว่ามื้อนี้เป็นมื้อเริ่มต้นที่ดีเนาะ
เริ่มต้นที่ดี
ครับแล้วก็มาวางแผนงานกันในการก่อสร้างหอระฆังแล้วก็ชาวบ้านก็เท่าที่เบิ่งนี่คือสิดีใจแม่นบ่พ่อใหญ่บ้าน
จนว่าได้ยินข่าวแล้วว่าสิได้
แล้วก็
เลยเอาหอเอาระฆังเอาข้องลงมาพี่เลยเตรียมถึงสำนักไป
คน คนมาสั่งก็บ่ผิดหวัง
โอ้
จังเทเวิงจังเทเวิงมืดมืดมือนั่นว่าชาวบ้านบ่แดงสิ
ยางเวลากัน
เสื้อไผ่เจ้ภาวินีจังไดรับรองว่ารับรองว่าประทับใจ
มีหลักฐานแล้วเอาแล้ว
มีหลักฐานนะ
รับรองว่าประทับใจกับชาวบ้านบ่แดง
ครับ
เพราะว่าเพราะว่าอาจารย์นี่เป็นคนจากถิ่นอื่นมา
เอา ครับผม
กล้ารับปากเลย เพราะว่ามาอยู่นี่มาคุกกี้อยู่นี่หลายปี
อยู่อยู่
ข่อยอย่างเดียวสไปแบบบ้านนั้นจำปาบ่ไหวได้ข่อยเดินมาค่าทีเลย
เอาเอา
ผมก็ยังบ่ได้เกิดอยู่บ้านนี้ได้
เออนี่ก็ไม่ได้เกิด
โอ้
มา
เป็นไทยขั้วมาบ่ฮะ
แต่ว่าผมอยู่ในสายงานนี้เกือบ
โอ้เป็นเคยเป็นเคย
คือบ้าน
อ๋อ
คนไทยบ้าน
โอ้บ่อยากไทยขั้ว
มีแต่เคย
มีแต่เคย
มา
แต่ก่อนแต่ก่อนบ่เคยมีเคยเป็นผู้นำจากเทื่อแต่ว่าผม
โอ้
ยกนี้เป็น
และก็เป็นเป็นพยาบาลโดยที่บ่ได้มีการเลือกตั้งพร้อม
ครับผม
แต่งตั้งจากชาวบ้านเอาเลยครับมีผู้เดียว
คือเอาแล้วก็แล้วอยู่บ้านผมนะบ่ค่อยมี
โอ้ว่าแล้วก็แล้ว ดีเนาะถือว่าเป็นทางเดียวกัน
ตายอยู่อย่างนึงเนี่ยคือ
ครับผม
ประตูโค้งนี่ก็ได้แรงจากผู้เฒ่าผู้แก่แล้วก็ซ้อยกันนะครับบ่ได้มีเวลาการไปนั่นไปหาแล้วก็มีซ้อยกันนี่หยังก็ซ้อยกัน
สร้างหอระฆังครับแต่เพิ่นเสียชีวิตแล้วสร้างหอระฆังนี่ก็น้ำไม้หน้าเพิ่นเท่านั้นก็เพิ่นก็เป็น
แล่ไปกันแล้ว
อันนี้แล้วก็อาจจะต้อนั่นคือบ่แม่นว่าปุ๊บปั๊บพร้อมกันมันบ่แม่น
ค่อยๆเฮ็ดไปเพราะว่า
มันบ่ได้บริจาคมันทุนเจ้าของ
ครับแม่นครับ
เอาสันเท่านี้แหละครับผม
โอเคครับผม
ว่าสิถามหมอลำบ่ทันประซุ่มแล้วบ่ทันนะ
ยังยังยัง
เอาเอาเอา
ให้เพิ่นได้กินข้าวใจเย็น
โอ้เอาเอาเอาเสร็จเอาขอบคุณหลายๆครับผมอ่ะครับผมครับผมเอาครับครับครับเอานี่ก็คือความรู้สึกของเจ้าภาพและความรู้สึกของชาวบ้านนำโดยผู้ใหญ่บ้านเนาะมาปรึกษาหารือกันมื้อนี้ก็ได้ด้วยการสั่งหอระฆังจากผู้ใหญ่ใจดีครับพี่ภาวินีนะครับอาจารย์นิมันพรกับผู้ใหญ่บ้านบ้านบ่อแดงพาเพิ่นมาเบิ่งสถานที่ในการก่อสร้างนะครับก็ถือว่ามื้อนี้เป็นมื้อเริ่มต้นที่ดี และเตรียมการก่อสร้างต่อไปนะครับ แล้วก็สีสลองกับพุ่นละครับปีหน้านะครับ ค่อยๆเฮ็ดค่อยสร้างนะครับเทเล็กเทน้อยนะครับกับบอเรียบลิงนะถ้าเฮ็ดไปเรื่อยๆนะใส่เวลาหนึ่งปีเนี่ย นะ มีเดือนนี้เพิ่นหาได้เท่าใดมันก็เอามาตืมเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับเฮ็ดไปเรื่อยๆให้เสร็จให้สิ้นเนาะแล้วก็ แล้วเสร็จก็พุ่นละ เดือนมีนาคมนะครับเพิ่นก็สิมาฉลองกันนะครับมีนาคมปี หกแปด นะครับ
ต้องผมมาสวมเลยนั่นบ่ล่ะ
เอาอยู่นี่เลยศาลา
โอ้ยน้อย้อนความกินจังขายบ้านนะ ขายเฮียนสั้นบ้านเกิดเก่าดอกเด้น้อ ขายถึงเฮียนพองเราเมียนใช้เราหอดบ่ลอ แล้วเมียสิจมกะบ่งอ ขอให้กิน นี่กับสินบ่สำคัญว่าแต่ฉันได้เมาแอ และจมทะแม่คุณเนี่ยเออเออ
สกลนครยังฝังหัวใจอายอยู่ ครั้งเคยมีคู่ ชื่นชูใกล้ชิดนวลนาง จากเจ้ามา น้ำตาของอายดินลาง แสนรักแสนห่วงน้องนาง ความหลังฝังใจเหนียวแน่น
ปัดกวาดทำความสะอาดวัด
เมืองสกล มีมนต์มัดใจอ้ายอยู่ ครั้งเคยมีคู่ ชื่นชูกับน้องมันแก่น ห้องเพลงมา หัวใจมอบไว้ให้แฟน ตัวไกลหัวใจฟังแน่น เป็นแฟนกับน้องจนตาย พระธาตุเชิงชุม เมืองสกลนับว่าเป็นหนึ่ง สาวงามซาบซึ้ง ติดตึงหัวใจของอาย อยู่เมืองอุดรยังอาวรณ์ถึงสาวผู้ไทย ยามนอนฝันเกี่ยวดวงใจ นอนหลับไปอายฝันเห็น นาง เมืองสกล บ่ดนคงได้มาอยู่ ยังฮักแต่สู้ ฮักอยู่บ่ได้ลืมลา ให้น้องคอย จงคอยอายมาวิวา ปีนี้หรือว่าปีหน้า อายสิมาสู่ขอ นวลนาง พระธาตุเชิงชุมเมืองสกลนับว่าเป็นหนึ่ง สาวงามซาบซึ้ง ติดตึงหัวใจของอาย อยู่เมืองอุดรยังอาวรณ์ถึงสาวผู้ไทย
มีพระมีพระจักองค์ครับบัดนี้ครับ
ยามนอนฝันเกี่ยวดวงใจ
พระสาม เน้นองค์หนึ่ง
นอนหลับไปอายฝันเห็น นา เมืองสกล บ่ดนคงได้มาอยู่ ยังฮักแต่สู้ ฮักอยู่บ่ได้ลืมลา
อ๋อ
ให้น้องคอย จงคอยอายมาวิวา ปีนี้หรือว่าปีหน้า อายสิมาสู่ขอ นวลนาง